คือสหัสวัต เขาชื่อสหัสวัตที่
สหัสวัตอ่า
แล้วนามสกุลอะไร
ดูสิ
คือเราไม่รู้จักเขาอ่ะ เขาคือสสใช่ไหม
คุ้มสสชลบุรีใช่สสชลบุรี
สสชลบุรี
อ่าพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลประชาชนอ่า
พรรคก้าวไกลใช่ไหมเขาเขียนว่า สิ่งแรกที่ถูกฆ่าในสงครามคือความจริง
อืม
และทหารไทยแม่งทำแบบนี้มาตลอด ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
อ่า
สถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่ากองทัพส้นตีนนี้
อ่า
จะไม่ใช่โอกาสนี้สร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองอย่าเชื่อทุกอย่างที่ออกมาจากกองทัพ
โอ้โห
สสเว้ย
นี่ใช้อะไรเขียนมาเนี่ย
เอาใหม่อีกทีนึงนะ
อ่า อ่า
สหัสวัต ไหนไปหา
ศาสวัตรคุ้มคง
สหัสวัตคุ้มคงไปสสเขตอะไร เขตอะไรจังหวัดชลบุรีเขตอะไร ไปดูเด้หามาดูเด้เขตอะไรฉันจะได้บอกประชาชนเขตนั้นมาเลือกมาได้ยังไง
อ่า
สิ่งแรกที่ถูกฆ่าในสงครามคือความจริงและทหารไทยแม่งทำแบบนี้มาตลอดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่ากองทัพส้นตีนเนี่ยจะไม่ใช่โอกาสนี้สร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองอย่าเชื่อทุกอย่างที่ออกมาจากกองทัพ ไอ้ส้นตีน มึงด่ากองทัพได้แล้วพี่ก็ด่าเองได้เหมือนกันวะ
สสส้นตีน
สสส้นตีน ขึ้นศาลกันไหมอ่ะ แจ้งหมิ่นประมาทพี่ได้เลยพี่ติดคุกก็ยอมติดคุกขอด่ามึงว่าไอ้หน้าส้นตีน อย่าคิดนะว่าลูกผู้ดีมีสกุลอย่างพี่จะด่าไม่ได้นะ
เขต เขตอะไรนะ
ฮะ
เขต 7
เขต 7 นี่
อำเภออะไรอำเภออะไรเอาอำเภอด้วยจะได้คนบอกให้รู้เลยอำเภออะไร
แล้วที่มันเดินออกจากบ้านมันไปนะพี่เนาะ ฮะสี
ศรีราชา ศรีราชาบ่อวินอ่า
อ๋อไอคนนี้ไง
อ่า
บ่อวินศรีราชาไง
อ่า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 
แล้วมันมึงเป็นอะไรมึงถึงได้ไปด่าเขาว่าไอ้ส้นตีนมึงจะไปด่าเขาว่าเขาเป็นนู่นนั่นนี่นอน
เขาเอาตีนไปเหยียบหัวมึงเหรอ
มึงเป็นอะไร หิวข้าวไง
เออ
มึงมีปัญหาอะไรกับทหารเปล่าทหารเขาไปเจ็บไปตายอยู่เนี่ยรักษาอธิปไตยและบูรณภาพเหนือดินแดนเนี่ยมึงไปด่าเขาทำไม มึงเป็นอะไรมึงป่วยไงกินยามั่งหรือเปล่าไปหาหมอมั่งหรือเปล่าไอ้หน้าส้นตีนอ่ะพวกเรา
อ่าพี่น้อง ทหาร อ่า
อนสต ใส่มาเลยใส่มาเลย
ชลบุรีนี่มีค่ายทหารนะมีค่ายนวมินทร์นะ
และประชาชนเขตนะไปเลือกมันมาได้ยังไง
เออ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนลูกเล็กเด็กแดงทั้งหลายไปเลือกมันมาได้ยังไงบ้านเมืองมีภัยมีศึกสงครามแทนที่มันจะรักกันเอง
อืม
น้อยเนี่ยมันด่าทหารมึงด่าทหารส้นตีนนะกูด่ามึงได้ไอ้หน้าส้นตีน ให้พี่ด่า7 หนไหมล่ะมันแก้บทออกมาไอ้หน้าส้นตีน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 
ไอ้หน้าส้นตีนอ่า
8 ครั้ง เราขึ้นศาลกัน
นะ เออ
มึงฟ้องกูหมิ่นประมาทได้เลยกูชอบมากเลยขึ้นศาลเนี่ยวันนี้เราทำถึงบ่าย
เออ
3นะจ๊ะทุกคนยังนึกใจว่าเอ๊ะเจ๊ยังไม่ลงอยู่วะ 29,000 วันนี้ถึงบ่าย 3เลยนะจ๊ะยาวไปยาวไปยาวไป แล้วเจอกันรู้สึกมันจะมีเพิ่มไหมนี่มันลบนะมันลบ
ลบลบลบ
มันลบลบใช่ไหมลบ
ลบแต่ว่าเขาแคปทัน
ลบ แคปทัน
คนไทยแคปทัน
แล้วไงลบทำไมลบทำไม ทำไมถึงลบไหนเล่ามาซิ เฮ้ยเราไปพูดกับรูปมันทำไมวะ <laughs> พวกมึงทั้งพังบ้าเปล่าวะ
นี่ดีนะสมัยนี้ดีนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะทหารนี่เขาออกมาแล้วนะ
ก็เอาพานท้ายปืน
เออนะเนี่ยชลบุรีก็มีค่ายนี่ไงค่ายทหารเสือราชินีน่ะ
ไม่แต่ฉันไม่เข้าใจว่าประชาชนในพื้นที่เลือกไอ้ส้นตีนนี่มาได้ยังไงเนี่ยไอ้ปากหมานี่มาได้ยังไงเนี่ยเธอไม่มีสสที่ดีกว่านี้แล้วใช่ไหมอ่ะเธอไปชอบอะไรเขานักหนาเนี่ยคิดดูมันบ้ามันกล้าเขียนอย่างนี้ได้ไงในวันที่แบบแสงแบบเขายิงกันแบบริมชายแดนอ่ะในวันที่พวกเราไม่ได้หลับได้นอนอ่ะลุ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นลูกชาวบ้านเขาตายผัวชาวบ้านเขาไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
ค่ายนวมินทร์น่ะ เออ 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 คือ วิธีคิดของไอ้พวกเนี้ยส่วนหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเท่าที่ผมจับดูนะ
แม่งต้องไปศรีธัญญา
มัน กลัวทหารจะได้รับความนิยมจากประชาชนนะแล้วมันก็ จะสวิงคะแนนจากพวกมันเนี่ย นะ
เพราะว่ามันตัวปลอมเนี่ย
อ่านะคือวันนี้คนได้เห็นแล้วว่าทหารไม่ได้เป็นอย่างที่มันบอก นะ
ใช่
อืม
ใช่ ถูกว่าพ่อแม่มันไม่สั่งไม่สอนพี่ปองอย่าไปด่าพ่อแม่มันบางทีพ่อแม่มันสั่งสอนแล้วก็มันไอ้พวกเหี้ยนี่มันไม่ฟังอ่ะเข้าใจไหม
อืม
เดี๋ยวฉันดูก่อนฉันดูสสพรรคประชาชนชลบุรีเขต7อำเภอศรีราชา4ตำบลตำบลบ่อวินตำบลหนองขามตำบลบึงและตำบลเขาคันทรง ไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะพวกเธอ
อืม
ต้องไม่ไปเอาคนที่เป็นโรคจิตประสาทพวกนี้มาแล้วนะเขียนแล้วห้ามลบน้อง ถ้าน้องแน่จริงน้องเขียนแล้วห้ามลบน้องกับพี่มาซัดกัน